เฮ้ย เอาเหี้ยมีตัว
ซ้าย มันลงนี้ด้วยม็อบอะ
ตัวเดียวเหรอ
เออ
ไอ้ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ใช่ตัวเดียวว่ะตรงรั้ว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 
สองตัว
ตายหมดตายหมด
หมดหมดหมด เนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยมีขาเนี่ย เอ้ามีคูณหกด้วย
โอเค เฮ้ยโดนยิงโดนยิง
มันก็เปิดยางระเบิดยางระเบิดยาง มันระเบิดแล้วใช่ปะ
ฮะ
ระเบิดแล้วใช่ปะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเอ้ยยัง
ลงไปลงไปลงไป
เปิดเลยเอ้ยคน
Marked a location.
กูยิงอยู่กูยิงอยู่ ไอ้เหี้ยยิงติดกระทะ
Marked a location.
ต้นไม้นี้
Marked a location.
โอ้โหวงไอ้เหี้ย
ไปเลยเปล่า
ไปเลยไปเลยไปเลย มันก็จะมาตึกเหมือนกัน มันมาถึงก่อนแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ข้างหลังก็มีเหรอวะ
เฮ้ยขวาก็มีว่ะ เออมันต้องรีบเข้าตึกอ่ะ เอ้าเหี้ยกูบอกให้เข้าตึกเลย มาแล้วมาแล้ว
ตายเลยตายเลย
ไปเลยว่ะ
เหลือข้างหลังเหลือข้างหลัง เหลือข้างหลัง ข้างหลัง มันขับรถมาแล้วอ่ะ
ไอ้ตรงนี้ตายแล้วเหรอลืม
ตายแล้วตายแล้วเหลือข้างบนบนเขาบนเขา
Marked a vehicle.
เฮ้ยมันโดนวงตายแน่ตายวงแน่ตายวงแน่ ตายวงแน่เฮ้ยกูโดนหลังยิง กูโดนหลังยิงโดนหลังยิง กูบอกว่าโดนหลังยิง
เฮ้ย หลัง พูดหลังมีตัวนึง หลังต้นไม้หลังต้นไม้อุ้ยสัตว์เอ้ยตามกู หลังต้นไม้ตัวเดียวเลย เนี่ยเห็นนะเออไอ้บุดขวามือขวามือ
Marked a location.
นั่นน่ะเออหลังห้องน้ำเออนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
นั่นแหละตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เออ คุณลงมาก่อน เออ
สวย
โอเค
Stay alert.
โอเค
อันหนึ่ง
เฮ้ยเหลือ7ตัว
เฮ้ย
ตีหนึ่ง airdrop อีก
มันนอนอยู่
อ้าวตายเลย
เข้าตายเลย สัตว์3-3แน่เลยเหี้ย
เออว่ะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ไม่มีรถมาแล้วอ่ะมันไม่มีรถเข้า airdrop แล้วอ่ะ อยู่แถวนี้เปล่าวะ
ตัวที่นอนอยู่นี่ละมั้ง
ไอตัวนี้หรือเปล่าไอตัวที่ยิงเมื่อกี้หรือเปล่า
น่าจะใช่น่าจะใช่
ระวังเข่าสูงนะมึง
ไปไหนดีวะโอ้ยมันอยู่กลางวง
ใช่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  เดี๋ยวกูเอดับ
โอ้โหมึงยังจะเล่นเอดับอีก
อ๋อกลางทุ่ง
นั่นไงเอิร์ธ
เห็นแล้ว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 
Marked a location.
เห็นไหมอุดในฟาง
มีอีกตัวมีอีกตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
สองตัวนะ น็อก
นในฟางนะระวังในฟาง
ที่ไหน
ไอเอิร์ธมึงซ้ำยังไงวะ ไม่เห็นจะโดน
โดน ตายไปแล้วนะ
คุณทิ้งคุณสี่ไป ไปทางนั้น
ไอ้อุดระวังเข่าสูงด้วยนะ
โอเคฟัง
เอ๊ะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
Marked a location. Marked a location.
ตรงใช่ให้ตรงฟังตรงฟัง
ผมเข้าแล้วนะผมเข้าแล้วนะ
เข้าเลยเหรอ
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
มันมีสองตัวมันน่าจะเหลือสองตัวน่ะ
มาดิมาดิ
ใจเย็นนะ ใจเย็นนี่โอ้โห
ก็ได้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 งั้นรอเลย
วิ่งอยู่
เอ้ยมันต้องเข้าวงเปล่า
ใช่ใช่
เหมือนมันต้องเข้าวงกระเถิบมาเบอร์สามระวังนะ
โอเคโอเคโอเค
เอิร์ธเห็นปะเอิร์ธเห็นปะ นะ
ไม่ใช่มันต้องมีอีก
เมื่อกี้ฟัง
<coughs> อันนั้นตรงนั้นหนึ่งตัวไงแล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
อ้าว
เฮ้ยเหลืออีกตัวดิถ้างั้นอ่ะ
ตัวเดียว
อ้าวแล้วตัวเดียวอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ยังกว้างอยู่
เออระวังบนเข่านะไอ้ที่กูเสียบนเข่าอ่ะ
กูดูข้างหลัง
ขอฟัง บ้าน แล้วส่องตรงนี้ให้หน่อยดิ
Marked a location.
ในบ้านเหรอ
ไม่
ลองส่องให้หน่อยดิส่อง
ไม่น่าจะมีนะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เฮ้ยยังไงเอิร์ธนอนอยู่หน้ามึงอะ
ไม่แน่ ไหนวะ
เห็นเปล่านอนอยู่ตรงต้นไม้อะ
ต้นไหนต้นไหน
เออต้นไม้เนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ย
นั่นน่ะ เออ
เออ
เหี้ยตรงหน้ากูเลย
เออดีมึงไม่ลุกเมื่อกี้
เหี้ยไม่เห็นจริง
มันเห็น
ไม่ได้ปืน
เบอร์สองมัน
ไม่ได้ปืนเลย
ยิงบอทเป็นอย่างเดียวยิงคนไม่เป็น
จ้ะพ่อคนเก่ง
ไปกันจังวะ
มันมือสมัครเล่นเอาง่ายๆเรียกง่ายๆก็มือสมัครเล่นครับ
ไอ้เจอคนเหรอ
เรา
เออ รถอยู่ใกล้มากเลยชิบหายแล้ว อะไรไงวะ เมื่อกี้มีรถขับมาด้วย
ใช่ ได้ยินเสียงรถมา
โอ้ยเหี้ย
ชิบหายแล้ว
ไปเพื่อนลุงแล้ว
มันไม่ตายวะ
มันตายยัง
ยังอยู่
เอาไม่วนไปฆ่าก่อน
เอาปะล่ะ
เอาดิไปเลย
อ้าวได้นี่ไง
เอาไปเลยนี่ไงนี่ไงข้างหลังมาเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ยังไงยังไง
มันจอดจอด
เฮ้ยมันจอดแล้ว
มันมาคนเดียว
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันขึ้นรถแล้วไปปาล์มเอิร์ธปาล์มเอิร์ธปาล์ม
ขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถเบอร์สองขึ้นรถขึ้นรถ
หนีมันหนี
ขับตามดิ
อย่าให้มันจอดนะ
ไม่ใช่คุณตู้ใช่ไหม
จะระเบิดแล้วจะระเบิด <laughs>
ตาย
จะต้องระเบิดอย่างนั้นแหละ
นี่นะ
เฮ้ยมีอีกมีอีก
เฮ้ยมีคนยิง
ไอ้ยมีตัวหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ ตรง นู้นน่ะ
Enemies ahead!
เห็นป่ะเห็นป่ะ
หาดิไปเอิร์ธ
ไหนไหนไหน
ไปดิไปเฮ้ยได้
เฮ้ยเดี๋ยวขอเป็นอันนี้ดีกว่า
ได้นะ
ทำอัน
เบอร์สี่เก็บของเพลินระวัง
ระวังนะ
โดนยิงอยู่เนี่ย
ไม่ไง
ไอ้คันไอ้รถไอ้รถตรงรถคันแดงปะ
กำลังคืน
คันแดง
คันแดงนั่นแหละ
ใช่ใช่
โอเค
คันแดงมันมาจากสะพานอะ
คันแดงมัน
เป็นเป็น
ที่มันยิงเนี่ย
ถ้าวิ่งมาละวิ่งขึ้นมาละวิ่งขึ้นเนินละเนี่ยขึ้นเนินทางนี้ละ
Enemies ahead!
น่ะคันแดงเห็นปะ มาด้านหลังเนี่ย
นี่แหละ
เอ้า ห้องน้ำเหรอ
เฮ้ยมีซ้ายขวาเลย
มันอยู่ห้องน้ำเหรอ
เอ้าโหแม่งยิงไม่ได้
ไอ้กระสุนหมดโอ้โหบ้าเอ้ยนี่เพื่อนอยู่ข้างในนี่
ข้างบนข้างบน
เฮ้ยมีข้างนอกมีข้างนอก
อยู่ข้างในนะคนหนึ่ง
เอิร์ธ ข้าง บน
Enemies ahead!
อยู่ข้างในแต่ข้างนอกคนหนึ่ง
ข้างบน
ไอ้ตรงข้ามก็มีนี่หว่า โอ้โห
ออกได้ เฮ้ย
หลายตัวนี่หว่า
ตาย
เอาตายหมด
มีตรงข้ามด้วยเพื่อนนอนอยู่
ยังไม่หมดเหรอ
เข้า
ยัง
เฮ้ยคุณแปดมึงลองส่องหน้ามันดิ
คุณแปดไหม
ได้ได้
มีคุณแปดเหลือไหมมีคุณตาม
นี่ไงนี่ไงโดดอยู่นะ ขึ้นบนแล้วขึ้นบน
เฮ้ยว้าวเว้ยที่ไหนเป็นอะไรวะโทรศัพท์
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ต้องเอารถไปแล้ววะ
คันนี้คันนี้
ใช่คันนี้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 
อยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เพื่อนมันไป
มาได้ตัวเดียวก็ชาร์จเลย
เออ มันก็ต้องไปอ่ะ
ก็กูไม่ให้ไปนี่ไงนี่ไง
ตรงไหนมึงไม่เห็นนะ
ไอ้เหี้ยหลายตัวไอ้สัส <laughs> สอรี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยติดติด ตายตัด
ไอ้เหี้ย โคตรเก่งไอ้เหี้ยผูกที่หมาย
บุกกี้อะไรกูของจริง
เฮ้ย มึงเติมเลือดก่อน
ใช่กูไม่มีรถไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยรถบุตรไงที่บุตรขับไปจอดบ้านทางซ้ายอ่ะบ้านประจำเราอ่ะ
โอเคโอเค นะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวเดี๋ยวกูจัดการให้หมดเอง
ตัว
โอ้โห
16ตัวนะ5ตัวนะ